น้องแมงปอครับ ร่ำไห้ถูกพ่อแฟนหลอกจัดงานแต่งสูญเงินไป 300,000 เอาทอง เอาไปจำนำใช้หนี้จัดงานแต่งหมดตัวแถมเป็นหนี้ด้วยครับ ผู้สื่อข่าวก็เดินทางไปที่บ้านหลังหนึ่งครับ ที่ตำบลบ่อถ้ำ อำเภอขานุวรรักษ์ จังหวัดกำแพงเพชรครับ ก็ไปเจอ นางสาวสิริเพ็ญหรือมีชื่อเล่นว่าน้องแมงปออายุ 21 ครับ และก็นายขจรอายุ 57 ปี นางผุสดีอายุ 53 ปี ซึ่งเป็นพ่อและก็แม่นะฮะ โดยก่อนหน้านี้ก็ร้องขอความช่วยเหลือกับผู้สื่อข่าวในพื้นที่ว่าถูกครอบครัวของแฟนหนุ่ม ก็คือในผู้วรพัฒน์อายุ 21 หลอกให้จัดงานแต่ง กับลูกสาว และก็สูญเงินไปกว่า 300,000 นะครับ โดย นำทองคำ3 บาทไปจำนำ และก็เงินสด 80,000 ซึ่งเป็นเงินเก็บทั้งชีวิตในครอบครัวฝ่ายหญิงไปจ่ายค่าโต๊ะจีน 30 โต๊ะ ค่าจัดงานทุกอย่างจนไม่มีเงินติดตัวแถมเป็นหนี้ญาติๆอีกนะฮะทั้งนี้นายจิรศักดิ์อายุ 40 ซึ่งเป็นพ่อเนี่ยนะครับ ซึ่งเป็นพ่อของนายวรพัฒน์อายุ 21 ซึ่งเป็นแฟนหนุ่มเนี่ยได้บอกกับครอบครัวฝ่ายหญิงว่าจะนำเงินสด 200,000 บาท และก็ทองคำ2 บาทเนี่ยมาเป็นสินสอดในวันแต่งงานนะโดยเสนอให้ฝ่ายหญิงนั้นจัดงานแต่ง 21 เมษายน 2567 เพราะว่าเป็นวันเกิดของพ่อฝ่ายชาย พอถึงวันที่ 10 เมษายน 2567 ทั้งพ่อและแม่ฝ่ายชายแล้วก็ญาติๆเนี่ยรวมกัน 10 คน ก็ได้เดินทางมาขออยู่ในบ้านของฝ่ายหญิงจนถึงวันแต่งงาน ซึ่งระหว่างก่อนงานจะจัดขึ้นเนี่ยนายจิรศักดิ์ซึ่งเป็นพ่อของฝ่ายชายเนี่ยก็ได้พาคู่บ่าวสาวนั้นไปลองชุดแต่งงาน จองเครื่องขันหมาก แล้วก็อื่นๆนะที่ใช้จัดงาน ซึ่งได้จ่ายมัดจำบางส่วน แล้วก็บอกว่าจบงานนี้เดี๋ยวจ่ายที่เหลือให้ โดยตลอด 11 วันครอบครัวของฝ่ายชาย มาอาศัยกินนอนใช้ชีวิตอยู่ที่บ้านฝ่ายหญิง โดยครอบครัวฝ่ายหญิงต้องรับผิดชอบค่าใช้จ่ายทั้งหมด ทุกอย่างเหมือนจะราบรื่นและก็สวยงามกับงานแต่งในครั้งนี้ เมื่อวันเตรียมงาน 19:20 เมษายน ก่อนวันแต่งในงาน 1 วันนี่นะครับ นายจิรศักดิ์ ซึ่งเป็นพ่อของฝ่ายชายก็ได้เดินเข้ามากราบเท้าทั้งน้ำตากับนางผุสดี แม่ของฝ่ายหญิง พร้อมก็บอกว่า ผมต้องขอโทษที่ไม่สามารถจะหาเงินสินสอดตามที่บอกว่าจะมาจัดงานได้ครับ ขอเวลา 15 วัน หลังงานจบแล้วก็จะนำมาคืนให้ทุกบาททุกสตางค์เลยละครับ ซึ่งครอบครัวฝ่ายหญิงต้องหาวิธีแก้ไขเบื้องต้น เพราะว่างานนั้นจัดขึ้นแล้วแล้วก็เชิญแขกมาหมดแล้ว โต๊ะจีนก็จองมาเรียบร้อยแล้ว จึงได้นำเงินและก็ทองทั้งหมดเนี่ยควักสำรองจ่ายค่าใช้จ่าย จัดงานให้งานนั้นจบ เมื่องานจบ ฝ่ายครอบครัวของฝ่ายชายก็เดินทางกลับโดยไม่รู้ว่าไปไหน มีภูมิลำเนาอยู่ที่ใด ในส่วนของแฟนหนุ่มที่เป็นเจ้าบ่าวก็ยังอยู่ตามปกติผ่านไป 15 วัน จิรศักดิ์ซึ่งเป็นพ่อของฝ่ายชายก็ยังไม่ได้นำเงินสินสอด 290,000 บาทมาจ่ายตามกำหนด โดยขอผ่อนจ่ายส่งรายเดือนและจะเข้าไปทำสัญญา ซึ่งตกลงจ่ายเดือนละ 20,000 บาทเป็นเวลา 15 เดือน ดูเหมือนจะไม่มีอะไรเกิดขึ้น ผ่านไป 1 เดือนครับชำระมา 20,000 บาท แล้วก็เดือนที่ 2ชำระเพิ่มมาอีก 8,000 โดยหลังจากนั้นก็หายหน้าแล้วก็ไม่รับสาย ครอบครัวฝ่ายหญิงจึงตัดสินใจที่จะไปแจ้งความลงบันทึกประจำวันไว้ที่สภ.ขานุวรรักษ์บุรี โดยตำรวจได้แนะนำให้ไปร้องทุกข์กับศูนย์ดำรงธรรมเพื่อไกล่เกลี่ย โดยครอบครัวฝ่ายชายได้เดินทางมาที่อำเภอขานุวรรักษ์เพื่อเจรจารอบ2พร้อมทำสัญญาฉบับที่2เนื่องจากชำระเดือนละ 20,000 บาทมันไม่ไหว จนสุดท้ายชำระเดือนละ 10,000 บาท ซึ่งครอบครัวฝ่ายชายก็หายไปเลยไม่สามารถติดต่อได้ น้องแมงปอรู้สึกสงสารพ่อและก็แม่อย่างมากเลยที่ต้องเป็นสาเหตุของปัญหาทั้งหมด โดยมีปากเสียงกับนายวรพัฒน์แฟนหนุ่มบ่อยครั้ง จนสุดท้ายผ่านไป 3 เดือน ตัดสินใจเลิกราแยกทางกัน ซึ่งก็ยังเจอกันบ้างที่มหาวิทยาลัย เพราะว่าเรียนด้วยกัน โดยก่อนแต่งงานได้คบกันมาประมาณ 1 ปี จนปัจจุบันปี 3 ผ่านไปเกือบ 6 เดือน จึงตัดสินใจพูดคุยกับครอบครัวนำเรื่องดังกล่าวร้องทุกข์กับสื่อมวลชน และขอความช่วยเหลือไปถึงทนายไพศาลเรื่องคดีความว่าจะมีวิธีไหนสามารถให้ครอบครัวของฝ่ายชายนั้นรับผิดชอบค่าใช้จ่ายครั้งนี้ได้บ้าง